สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Huawei mediapad t ห้า นะคะ ตัวนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็ตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ หน้าจอสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างน้อยที่สุด แล้วก็แสงสว่างมากที่สุดนะคะ โอเค แล้วก็หน้าจอตัวนี้สัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ โอเค คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ